รีวิวเครื่องดูดไรฝุ่น Xiaomi JIMMY BX ห้า กำจัดไรฝุ่นได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยทาง JIMMY เนี่ยเขาได้ใส่เทคโนโลยีการฆ่าเชื้อให้ BX ห้า ถึง สอง อย่างก็คือแสง ยู วี แล้วก็คลื่นอัลตราโซนิก พลังดูดถึง หนึ่งหมื่นหกพัน พี เอ ดูดไรฝุ่นได้ลึกถึง สามสิบห้า เซนติเมตร ถือว่าเยอะมากๆนะครับสำหรับราคาเพียง สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท แล้วนี่นะครับก็คือสภาพการที่ดีมใช้ BX ห้า ดูดไรฝุ่นบนที่นอนนะ นี่ขนาดเพิ่งเปลี่ยนผ้าปูที่นอนมาแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้นนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว NEXT TECH นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับดีมครับผม ในวันนี้นะครับดีมตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆ เพราะว่าวันนี้ดีมจะมารีวิวเจ้าตัวนี้ครับ Xiaomi JIMMY BX ห้า เครื่องดูดไรฝุ่นที่สามารถกำจัดไรฝุ่นได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต้องขอบคุณนะครับ สปอนเซอร์ใจดีอย่าง JIMMY Official Store นะครับ ตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทยที่ส่งมาให้ NEXT TECH รีวิวในวันนี้นั่นเองครับผม สำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องดูดไรฝุ่นอยู่แล้วก็คิดถูกแล้วครับ เพราะว่าเตียงนอนของเราเนี่ยเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เรามีสุขภาพที่แย่แล้วก็ป่วยได้ง่ายมากๆ โดยเฉพาะคนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยเคยเช็คกันบ้างหรือเปล่าครับว่าไรฝุ่นบนเตียงเยอะแค่ไหน มีงานวิจัยบอกเยอะมากๆเลยนะว่าไรฝุ่นนอกจากจะเป็นสาเหตุที่ทำให้คันตามตัวแล้วนะ มันยังเป็นสาเหตุอันดับหนึ่งที่ทำให้เด็กเป็นโรคภูมิแพ้ด้วยนะครับ แล้วรู้ไหมครับว่าเตียงนอนของเรามีไรฝุ่นเป็นล้านตัวเลย ไหนจะปลอกหมอนนะ ไหนจะผ้าห่มอีก แล้วเราจะซักกันบ่อยแค่ไหนใช่ไหม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะต้องซักผ้าปูเตียงปลอกหมอนผ้าห่มทุกๆสัปดาห์นะครับ แล้วเพื่อนๆล่าสุดเปลี่ยนชุดเครื่องนอนกันเมื่อไหร่ครับ ซักล่าสุดเมื่อไหร่เก็บไว้ในใจก่อนนะ อันเนี้ยก็เลยแนะนำเลยว่าเครื่องดูดไรฝุ่นมันเป็นอะไรที่จำเป็นในปัจจุบันนะครับที่ต้องติดไว้ที่บ้านเลย และถ้าเพื่อนๆกำลังมองหาเครื่องดูดไรฝุ่นดีๆสักเครื่องนึงเนี่ยมองแบรนด์ JIMMY ถือว่าคิดถูกแล้วครับ เพราะ JIMMY เนี่ยเป็นบริษัทที่พัฒนาเครื่องดูดฝุ่นนะส่งออกทั่วโลกเลยถึง ยี่สิบเจ็ด ปีแล้ว ไม่ใช่แบรนด์น้องใหม่อย่างที่ใครหลายๆคนเข้าใจกันนะครับ JIMMY เนี่ยเป็นแบรนด์ที่อยู่ในเครือบริษัท King Clean นะซึ่งเป็นผู้ผลิตเครื่องใช้ไฟฟ้ายักษ์ใหญ่ของจีนเลย มีการส่งออกเครื่องดูดฝุ่นทั่วโลกมากกว่าร้อยประเทศนะครับแต่ในปี สองพันสิบแปด เนี่ยเขามีการ rebrand ให้ดูโดดเด่นทันสมัยมากขึ้น พร้อมกับใส่นวัตกรรมลงไปแบบนี้นะดูดีทีเดียวนะครับ นอกจากนี้ยังจับมือร่วมกับ Xiaomi นะ จนเกิดเป็นแบรนด์ JIMMY อย่างที่เราเห็นนั่นเองครับผม เอาล่ะก่อนที่เราจะดูรีวิวกันแบบเต็มๆ เรามาแกะกล่องไปพร้อมกันเลย นี่เลยครับ นี่คือกล่องของ Xiaomi JIMMY BX ห้า นะ บอกเลยว่าเจ้าเครื่องดูดไรฝุ่นตัวนี้เนี่ยเขามีอัตราการกำจัดไรฝุ่นถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ มีใบรับรองจาก Allergy ยู เค นะครับ ซึ่งเป็นองค์กรอิสระไม่แสวงผลกำไร แล้วก็มีบทบาทนะครับในการช่วยเหลือคนที่เป็นภูมิแพ้นะ ดังนั้นสบายใจได้เลยครับ ถ้าไม่ดีจริงไม่ได้ใบรับรองใบนี้มาแน่นอน พอเปิดมาสิ่งที่เราเจอเลยก็คือ นี่ครับผมคู่มือนะครับเป็นภาษาอังกฤษเนาะคู่มือจะอยู่ในซองแบบนี้นะครับซึ่งเป็น signature ของ JIMMY เลย จากนั้นแกะออกมาก็จะเจอหน้าตาแบบนี้ แต่ในซองเนี่ยนะครับ ก็จะเจอแปรงทำความสะอาดแบบนี้ด้วยครับ ก็จะมีแปรงอ่อนนะครับ เป็นหัวแปรงพลาสติกเนาะ แล้วก็เป็นใบมีดอยู่ตรงนี้ครับ ใต้คู่มือนะครับผมก็จะมีตัวนี้ที่เป็นไส้กรองตัวสำรองนะครับ น่าสงสารเนาะ ตัวสำรอง โอเค อึ๊บ พอเปิดมานะครับ เราก็จะเจอกับนี่เลย เครื่องดูดไรฝุ่น JIMMY BX5 ตัวนี้ครับผม นี่นะครับ ดูดีทีเดียวเลยนะ โห สายนี่คือแบบยาวมากๆนะครับ แล้วก็หัวปลั๊กนะครับ แบบนี้คือเสียบกับบ้านได้เลยเนาะ ไม่ต้องใช้หัวแปรง เครื่องดูดไรฝุ่น JIMMY BX5 ตัวนี้อย่างแรกที่เราเห็นเลยนะครับ คือปากกว้างมากๆ การที่ปากกว้างแบบนี้เนี่ยจะทำให้การทำความสะอาดเร็วมากขึ้นนะครับ แล้วก็ดูวัสดุที่ใช้งานนะครับ พลาสติกที่ให้มาก็คือแบบคุณภาพดีมากๆเลยนะ บอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับ งานประกอบเราก็เห็นว่าแบบมันจะค่อนข้างเนี้ยบ แต่ก็ยังมีบางจุดที่เก็บไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ โดยทาง JIMMY เนี่ยเขาได้ใส่เทคโนโลยีการฆ่าเชื้อให้ BX5 ถึง สอง อย่างเลย ก็คือแสง ยู วี ครับ แล้วก็คลื่นอัลตราโซนิกนั่นเอง ส่วนน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สอง กิโลนิดๆครับ บอกเลยว่ามันก็แอบหนักนิดๆนะ แต่ถ้าเกิดเราทำความสะอาดบนเตียงครับ มันก็ไม่รู้สึกเท่าไหร่หรอก ตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่มโหมดนะ ซึ่งจะเป็นการปรับระดับความแรงในการดูดนั่นเองครับ ก็จะมีอยู่ สอง ระดับก็คือ Soft กับ Strong ส่วนแปรงนะครับที่เป็นลูกกลิ้งก็จะเป็นแบบ ทู in วัน เดี๋ยวดิมแกะให้ดูนะ วิธีแกะก็ง่ายๆครับ บิดออกมาอย่างนี้ปุ๊บ มันก็จะเด้งออกมาครับ อือเรียบร้อยแล้วครับ เรามาดูแปรงกันดีกว่าครับว่า ทู in วัน เนี่ยเป็นยังไง เราจะเห็นเลยครับว่าจุดที่แตกต่างจากเครื่องดูดไรฝุ่นทั่วๆไปเนาะ ปกติแล้วเครื่องดูดไรฝุ่นทั่วไปจะมีแต่ขนแบบนี้ใช่ไหมครับ แต่ตัวนี้เขามีแถบยางสลับกับขนแปรงมาให้ด้วย แล้วการที่มีแถบยางสลับกับขนแปรงแบบนี้นะ จะทำให้การปัดเส้นผม ปัดเส้นขนต่างๆทำได้ดีมากขึ้นครับ รวมถึงประสิทธิภาพในการดูดไรฝุ่นด้วยก็เช่นกันจุดต่อมาครับก็คือกล่องเก็บฝุ่นนั่นเอง ตัวนี้จุฝุ่นอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ลิตร ซึ่งถือว่าเป็นความจุมาตรฐานของเครื่องดูดไรฝุ่นนะครับ เราแกะออกมาง่ายๆแบบนี้เลยนะ จับข้างบน แล้วก็ดึงออกมาได้เลยครับ สำหรับตัวไส้กรองนะครับ นี่จะอยู่ด้านในนี้นะครับ สำหรับตัวไส้กรองนะครับ บอกเลยว่าทำออกมาได้ดีนะ ทั้งหนาแล้วก็ดูละเอียดมากๆนะครับ ต้องบอกว่าเรื่องไส้กรองเป็นจุดเล็กๆที่สำคัญมากๆ ถ้าเกิดไส้กรองไม่ได้มาตรฐานเนี่ยนะครับ เวลาเราดูดไรฝุ่นออกมาเนาะ แล้วมันจะมีลมออกมาจากเครื่องใช่ไหมครับ มันก็อาจจะมีไรฝุ่นเล็ดลอดออกมา ซึ่งตัวนี้เนี่ยถือว่าทำได้ดีมากๆครับ ส่วนสายไฟที่ให้มาเนี่ยนะครับ ยาวถึง ห้า เมตรเลยนะ ยาวมากๆ แล้วมันก็ดีมากๆ ดิมเคยใช้บางยี่ห้อนะครับ เขาให้สายที่สั้นมากเลยนะ ประมาณ สอง เมตรแค่นั้นเอง เมตรสองเมตร ซึ่งเวลาเราใช้ทีเนี่ยเราก็ต้องไปหาปลั๊กพ่วงเนาะ วุ่นวายมากครับ แต่ตัวนี้ ห้า เมตร สบายๆ เตียง king size ก็ยังทำได้เลยครับ ในเรื่องของกำลังไฟนะครับ ตัวนี้ใช้อยู่ที่ หกร้อย วัตต์นะ แน่นอนว่าพอใช้กำลังไฟสูงเนี่ย พลังดูดก็สูงตาม Xiaomi JIMMY BX5 ตัวนี้นะครับ พลังดูดถึง หนึ่งหมื่นหกพัน พี เอ เลยนะ ดูดไรฝุ่นได้ลึกถึง สามสิบห้า เซนติเมตร ซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับ สำหรับราคาเพียง สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ฟังสเปคกันไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูจุดเด่นจากการที่ดีมไปใช้งานจริงกันบ้างดีกว่าครับ อย่างแรกเลยนะดีมชอบปากที่มันกว้างแบบนี้มากๆ เพราะมันตอบโจทย์มากจริงๆนะครับ ประหยัดเวลาไปได้เยอะมากๆ จริงๆเนี่ยดีมใช้เครื่องดูดไรฝุ่นอยู่แล้วนะครับ แต่จะเป็นของเครื่องดูดฝุ่นที่ให้หัวดูดไรฝุ่นมา แต่หัวมันค่อนข้างเล็กเนาะ เพราะฉะนั้นจะใช้เวลาค่อนข้างนานเลยครับ ส่วนเรื่องกำจัดไรฝุ่นนะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นเลย ทั้งเส้นผม ทั้งขนน้องหมาที่บ้านนะครับ รวมถึงไรฝุ่นเนี่ยอยู่ในกล่องเยอะมากๆนะ แล้วนี่นะครับก็คือสภาพการที่ดีมใช้ BX5 นะครับดูดไรฝุ่นบนที่นอนนะ นี่ขนาดเพิ่งเปลี่ยนผ้าปูที่นอนมาแค่อาทิตย์เดียวเท่านั้นนะครับ น่ากลัวมากๆเลยนะ ใครที่ยังไม่มีเนี่ยรีบหาติดบ้านไว้เลยครับ ในส่วนของการทำความสะอาดเนี่ยมันก็ง่ายมากๆเลยครับ เพราะว่ากล่องเก็บฝุ่นสามารถถอดออกไปล้าง แล้วก็ทำความสะอาดได้ทุกส่วนเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวกล่องเนาะตัวไส้กรองครับ รวมถึงตัวด้านในก็สามารถล้างได้หมดเลยครับผม ฟังจุดเด่นจุดที่ดิมประทับใจกันไปแล้วใช่ไหมเรามาฟังข้อสังเกตกันบ้างดีกว่า ส่วนตัวนะครับดิมมีจุดเดียวเลยที่ติดนะก็คือการนำฝุ่นไปทิ้งครับผม อย่างที่เห็นครับกล่องเก็บเนี่ยพอเราดึงขึ้นมาแบบนี้ มันไม่มีปุ่มใช่ไหมครับ ดังนั้นเราต้องทำทั้งหมด สาม ขั้นตอนก็คือดึงออกมาบิดออกนะครับ แล้วก็ดึงออกมาอีกที ซึ่งการที่เราแกะออกมาแบบนี้เนี่ยมันอาจจะมีฝุ่นหล่นออกมาได้บ้างนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดใครจะแกะเทฝุ่นทิ้ง ดิมแนะนำว่าให้ทำบนถังขยะเท่านั้นนะครับ รวมไปถึงบริเวณแปรงนะครับ เราจะเห็นว่าตัวพลาสติกข้างในเนี่ยเวลาเราเอาแปรงออกมาแล้ว ยังเจอเศษไรฝุ่นติดอยู่ค่อนข้างเยอะเลยครับ พอเราใช้แปรงทำความสะอาดนะครับ มันก็ยังปัดได้ไม่ดีเท่าไหร่เนาะ ก็เลยต้องใช้เป็นทิชชู่เปียกนะครับในการเช็ดทำความสะอาดเพิ่มเติมครับผม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเครื่องดูดไรฝุ่น Xiaomi JIMMY BX5 ที่สามารถกำจัดไรฝุ่นได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ในความเห็นของดีมนะครับดีมรู้สึกว่าไอ้เจ้า JIMMY BX5 ตัวนี้เนี่ยมีติดบ้านไว้ดีมากเลยนะครับ อย่างถ้าเกิดใครที่ไม่ค่อยซักผ้าปูที่นอนขี้เกียจนะครับ ตัวนี้ช่วยได้เยอะมากๆ อย่างดีมเนี่ยเลี้ยงน้องหมานะครับชิวาว่าสองตัวน่ารักนะฮะขนเนี่ยเยอะมากๆเลยเพราะเป็นชิวาว่าขนยาว การที่มีเครื่องดูดไรฝุ่นแบบนี้เนี่ยช่วยได้เยอะมากเลยครับโหเวลาดูดมาทีนี่เห็นขนหมาก็แอบตกใจเหมือนกันนะ ยิ่งช่วงผลัดขนนี่คือสุดๆไปเลย รับรองได้ว่าจะประหยัดเวลาทำความสะอาดเราได้เยอะมากเลยครับ ถ้าเกิดใครยังไม่มีนะ ดิมแนะนำให้มีติดบ้านไว้เลยนะครับ ราคาแค่ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง แต่สเปคเนี่ยคือแบบคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับ เพื่อนๆดูแล้วมีความคิดเห็นยังไง สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยครับ หรือถ้าเกิดใครมีคำถามอะไรก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลย เดี๋ยวดิมจะอ่านแล้วก็ไล่ตอบทุกคอมเมนต์ให้เลยครับ ส่วนใครที่ดูคลิปนี้แล้วกำลังสนใจเครื่องดูดไรฝุ่น JIMMY BX5 ตัวนี้อยู่แล้วก็ตอนนี้นะครับทาง JIMMY เขามีตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทยแล้วนะครับ ดังนั้นเรื่องการดูแลหลังการขายก็สบายใจได้เลย สามารถไปซื้อกันได้ที่ JIMMY Official Store นะครับใน Shopee ตามลิงก์ที่ดิมทิ้งไว้ให้ใต้คลิปได้เลยครับสำหรับวันนี้ดีมและทีมงาน NEXT TECH ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ดีมและทีมงานด้วยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ เวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยจะได้ไม่พลาดกันนั่นเอง ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ บ๊ายบายครับ